Mariz coffee คว้านักแสดงรุ่นใหญ่ อาปุ๊ มนตรี วัย 70 นั่งแท่นพรีเซนเตอร์คนแรก รุ่นใหญ่ประเดิมความปังอาปุ๊ มนตรี เจนอักษรในวัย 70 นอกจากผลงานในวงการบันเทิงที่การันตีคุณภาพอยู่แล้ว ล่าสุดเจ้าตัวขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรก แบรนด์กาแฟสุขภาพ Mariz coffee อร่อยดีมีแคลเซียม ของผู้บริหารรุ่นใหญ่ คุณศิลพันธ์กำเนิดสีหมงคล ผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการ CEO คุณพรหมวิทย์กำเนิดสีหมงคล ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด สองหัวเรือแห่งบริษัท VHD International จำกัด ที่เพิ่งจัดงาน Grand Opening ไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 อย่างยิ่งใหญ่ ในงาน Mariz Coffee Grand Opening นอกจากร่วมพูดคุยกับอาปุ๊ มนตรี พรีเซนเตอร์รุ่นใหญ่หัวใจรักสุขภาพแล้ว ยังมีสองสาวสวยสาย healthy ปุ๊กลุกฝนทิพย์และจีน่า วิรายา มาแชร์ไลฟ์สไตล์การดูแลตัวเอง ร่วมกับคุณหมอปาล์ม แพทย์หญิงชวนัดดา เกยานนท์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพความงาม และคุณจิ๊บ กันตพร ทิววัฒน์ปกรณ์ กูรูด้านสุขภาพอีกด้วย สำหรับบรรยากาศในงานอบอุ่นไปด้วยโทนสีฟ้า พร้อมหอมฟุ้งทั้งงานด้วยกาแฟหอมกาแฟโรบัสต้าคั่วเข้มจากจังหวัดชุมพร ที่มาพร้อมสารสกัดอัดแน่น ทั้งแคลเซียม L-threonate คอลลาเจน type 2 น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว และวิตามินพรีมิกซ์หลายชนิด ปราศจากไขมันทรานส์ น้ำตาลและคอเลสเตอรอล
เอา
ได้ค่ะ
กด
มองกลางมองกลาง
เดี๋ยวหนูพูดก็ได้ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันที่มาร่วมงานเปิดตัวกาแฟ Mariz Coffee กาแฟที่อร่อยดีแล้วมีแคลเซียมของเราค่ะ
ความพิเศษของผลิตภัณฑ์เราวันนี้มันเป็นยังไงครับมันแตกต่างยังไงกับทางท้องตลาดบ้าง
เป็นกาแฟที่มีแคลเซียมนะคะ แล้วก็เน้นรสชาติที่อร่อย กลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสุขภาพที่สุดนะคะ ก็คือไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ
แล้วก็คือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังโรคเบาหวานอะไรนี้กินได้ทานได้
สามารถทานได้เลยค่ะ
เบาหวานความดันทานได้ครับ เพราะว่าตัวกาแฟเองเราไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ
แล้วมันก็มีแคลเซียมเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ครับ เป็นแคลเซียมที่ พิเศษนะครับ เป็น L-threonate นะครับ ที่มีโมเลกุลค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ร่างกายเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวแคลเซียมที่อยู่ในกาแฟของเราครับ
ปูครับผม
ครับ
นี่ครับผมกาแฟตัวนี้เป็นไงกับเราบ้างครับ
ถ้าถามตัวเองจริงๆเนี่ยแวบแรกก็คืออร่อยมากอร่อยแล้วก็รสชาติ กลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งเลยนะฮะแล้วก็ เป็นกาแฟโรบัสต้าจากชุมพรนะฮะ ซึ่งพอ ครั้งแรกที่ได้ชิมเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความอร่อยทันทีเลยฮะกลิ่นหอมมากฮะ
เลยตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เขาด้วย
ใช่ครับแล้วก็ดูนั่นด้วยฮะดู ส่วนผสมต่างๆนานาของกาแฟตัวนี้ว่าอ๋อมีทั้งวิตามินมีทั้งแคลเซียมมีทั้ง คอลลาเจนอะไรต่างๆนานาซึ่งครบฮะครบทั้งกลิ่นรสชาติและ ประโยชน์ฮะ
เขาเรียกว่าครบกับเหมาะสมกับวัยเราเลยนะครับอาปูครับผม
เหมาะสมฮะเหมาะสมฮะแล้วก็ไม่ใช่วัยเราวัยอื่นก็ทานได้นะวัยเด็กก็ทานได้นะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกอาปุ๊มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อ่า
ก็อย่างที่บอกครับผมคือเราส่วนตัวเราเป็น FC อาปุ๊นะครับซึ่งอาปุ๊เองก็ เป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถนะครับให้ความสุขกับ ผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ จากลุคของอาปุ๊เองก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมากนะครับเราก็เลยตอบโจทย์กับตัว
ฮะ
Mariz Coffee ของเราที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งอาปุ๊เองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
โอ้ผม ฮะ
ครับผม
มีแผนการตลาดยังไงบ้างครับจะวางจำหน่าย
สำหรับแผนการตลาดของเรานะครับหลังจากที่เรามี Grand Opening วันนี้แล้วนะฮะเราจะไป รายการทีวีนะครับตามด้วยในเรื่องของออนไลน์นะครับออนไลน์ซึ่งออนไลน์เราก็ไปทุกช่องทางนะครับเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับผู้บริโภคนะครับผม
Grand Opening มีโปรโมชั่นอะไรยังไงไหมครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็พิเศษนะครับที่เปิดขายนะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นนะครับซื้อ2เราแถม1นะครับ899 บาทแค่นั้นเองนะครับจากราคาปกติ 1,170 บาทนะครับ
สุดท้ายให้ฝากแบรนด์
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยครับ
ครับผม
อยากจะขอโอกาสให้ Mariz Coffee ของเรานะคะเป็น Coffee หรือว่าเป็นกาแฟที่ยืนหนึ่งในใจผู้บริโภคในเรื่องของการเติมแคลเซียมเข้าไปเวลาดื่มกาแฟนะคะ ดังนั้น 1 แก้วที่คุณดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยคุณได้แคลเซียมด้วยนะคะ คุณได้ประโยชน์ทุกสิ่งอย่างเลย เพราะว่าคุณแคร์สุขภาพค่ะ
แล้วปุ๊กฝากเลยครับ
ครับ
ฝากกาแฟนี้นะ
ฝากอีกนิดนึงฝาก
ก็นอกจากคุณประโยชน์แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคอกาแฟก็คือว่าอร่อยฮะอร่อยแล้ว ก็กลิ่นหอมทีเดียวเพราะฉะนั้นนอกจากจะได้ประโยชน์แล้วยังได้ความอร่อยของกาแฟด้วยฮะ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ